ครับสวัสดีครับ ก็ฝากมาทางผู้ที่ดูแลทาง ถนนเส้น เลียบ สำราญชายโขงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำราญชายโขงพอดีเส้นระหว่างที่จะมาจากในเมืองมาผ่านทางจวนผู้ว่า ถนนค่อนข้างมืดมากครับแล้วก็จะมีรถ ขนทรายเนี่ยนะครับที่ทำทรายตกพอดีผมเพิ่งประสบอุบัติเหตุนะครับ พอดีจะไปทำธุระจะไปทานอาหารที่ร้าน สะพานแม่น้ำโขงนะครับของมุกดาหารนะครับพอดีมาประสบอุบัติเหตุนะครับถนนค่อนข้างมืดมากครับแล้วก็ ตรงทางโค้งเนี่ยนะครับมันจะมีทรายค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมมาก็ในความเร็วระดับ ไม่มากเท่าไหร่ครับแหกโค้งนะครับก็ฝากเตือนทาง ผู้ที่ไม่ชำนาญทางนะครับที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่าที่อยู่ในมุกก็ดีนะฮะ ในช่วงเวลาที่มันมืดเนี่ยนะครับมันไม่มีไฟนะครับก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมก็พอดีแหกโค้งลงมาแล้วนะครับ ก็ รถไปคาอยู่ข้างบนถ้ายังออกไม่ได้อยู่ตอนนี้กำลังเรียกประกันอยู่ก็ฝาก ทางผู้ที่ดูแลในเรื่องของถนนหนทางแล้วก็ ทางกรมทางเจ้าท่านะครับแล้วก็กรมการทาง กรมทางหลวงนะครับก็ฝากรบกวนช่วยดูในเรื่องของความมืดนะครับแล้วก็ ถ้ามีไฟส่องสว่างนะครับก็น่าจะช่วยได้นะครับในระดับหนึ่ง
บ่ ว่าเดี๋ยว
นะครับพอดีว่าไม่มีไฟส่องสว่างผมก็เลย
ฮะว่าครับ ไอ้กิ๊กไก่
ไปอยู่ในข้างบนนี้ฮะตามที่เห็นเนี่ยครับผมยังไงฝาก
ที่ไปทำงานนะพี่เนี่ยเอาบ่ หมู่กัน
ทุกคนด้วยนะครับ
เอาคือในนี่นะ
ขับรถด้วยความ
เกี่ยวประกันมา
ระมัดระวังนะครับขอบคุณครับ
ก็บัดนี้วะ
ใช่
เด็กน้อยกี่ปีเกิดมาเหตุงานนะ
อ๋อ
เนาะ เพราะว่ามัน ขายปั้น ใต้
มาจากเรือ